เร็วหรือช้ากล้าหรือกลัวชั่วหรือไม่
ถูกต้องนั่นคือ3ด่านที่ทุกคู่รักจะต้องผ่านไปให้ได้
นั่นคือเกม
จวบใบจวบค่ะ
ฟันถูกครับ ไปอันหนึ่ง
อ่างทอง เปลืองตัวมากเลยค่ะ
คุณทำให้คนกลัวคุณโดยไร้สาเหตุอะ อยู่ในกองถ่ายเนี่ยไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปหาคุณเลย ทำไมหงุดหงิดตลอดเวลาวะ
ช่วงก่อนนี้ เดี๋ยวก็มีข่าวลงหนังสือพิมพ์ลงโทรทัศน์ลงอะไรต่างๆมีคนแซว ตลอดเวลา ก็อยากจะรู้ บางอย่าง เรื่อง คนนั้นแหละ แค่อยากรู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่
พี่โน่มีกิ๊กอยู่คนหนึ่งครับ
น่าจะเลิกได้เหรอ
ได้ครับ พี่โน่รักจอยคนเดียวอยู่แล้วครับ
แล้วคนเดียวแล้วมีกิ๊กไหม
พี่จอยมีอะไรจะพูดไหมคะตอนนี้
ไม่มีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ
พี่โหน่ง
คุณนกสินใจ คิดว่า ตอนที่คุณนกฉัตรชัยเซ็กซี่ที่สุด คือตอน ส่างเมา ใช่หรือไม่ฮะ
วาย
ตรงกันไหมครับ